สวนนี้เจ็ดไร่เป็นสวนของคุณเดือนและคุณจน ตั้งแต่ใช้โฟที บูป้องกันแมลงและอะมิโน BLACK เชื้อราบางส่วน บางแปลงแต่ว่าโฟทีใช้ทั้งหมด หลังจากใช้โฟที ที่ก่อนหน้านี้ฝนไม่ตกมาหกเดือนสภาพพริก ไม่ค่อยโตหลังจากใช้โฟทีเจ็ดวันครั้ง ปรากฏว่าพริก ออกเยอะ แล้วคุณจนบอกว่างวดที่แล้ว เก็บได้เกือบพันกิโลซึ่ง ไม่เคยได้เยอะมาก่อน แต่เที่ยวหน้าดูจากลักษณะพริกแล้วคุณจนบอกว่าน่าจะพันกว่ากิโลเจ็ดไร่ แต่ ดูสภาพแล้วพริก แข็งแรงและก็ ชูไม่งอ เจ้าของสวนจากครั้งแรกที่ใช้ด้วยสภาพซอง ยังไม่มั่นใจแต่หลังจากใช้ไปสักสองทีเห็นผลและตอนนี้ฉีดเต็มที่เลยตามเซต แต่ดกจริงๆขอบคุณเจ้าของสวนที่ให้มารีวิว